คนที่มีเทวดาคอยช่วย ให้หมั่นทำไว้ จะมีเทพรักษา เพิ่มบารมี โชคดีร่ำรวย สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ หนึ่งอยากถามว่า มนุษย์เรามีเทพรักษาหรือไม่ ท่านผู้ฟังครับ ในหมู่สัตว์โลกที่สมมุติขึ้น จากสภาพธรรมที่มีจริงคือจิต เจตสิก รูปนั้น สัตว์โลกก็มีมากมาย แบ่งเป็นไปตามกรรมและภพภูมิต่างๆ ตามผลของกรรมที่ให้ผลครับ เทวดาก็เป็นภพภูมิหนึ่ง เกิดจากผลของกุศลกรรมที่ประณีต สำหรับประเด็นเรื่องของเทวดาประจำตัวที่คอยรักษามีหรือไม่ ก่อนจะพูดถึงเทวดาเรามาพูดถึงชีวิตประจำวันกันก่อน มีคนที่หวังดีกับเราบ้างไหม คอยช่วยเหลือเรา เกื้อกูลเรา เป็นมิตรกับเรา ก็ต้องมีบ้างใช่ไหมครับ คนที่คอยช่วยเหลือเป็นมิตรกับเรา อย่างน้อยก็เป็นบิดามารดาของเราเอง จะเรียกว่าท่านเป็นเทวดาที่รักษาเราได้ไหม ประจำตัวเราหรือเพื่อนที่จริงใจ คอยช่วยเหลือก็มีอยู่ จะเรียกว่าเพื่อนนั้นว่าเป็นเทวดาที่รักษาเราได้ไหม อันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างว่า คนที่คอยช่วยเหลือเราในชีวิตประจำวัน คอยรักษาเรามีอยู่ครับ ไม่มากก็น้อย เมื่อพูดถึงสัจจะความจริงแล้ว การที่เรามีคนคอยช่วยเหลือ รักษาคุ้มครองหวังดีกับเรานั้น เพราะอะไร ทุกอย่างจะต้องมีเหตุ นั่นคือเพราะกรรมดีของเราเองที่ทำไว้ เมื่อกรรมดีให้ผลก็ย่อมทำให้มีผู้ช่วยเหลือ รักษาปกป้องคุ้มครองเราให้พ้นจากอันตราย หรือให้ได้รับสิ่งดีๆ เพราะอะไร ถ้าไม่ใช่เป็นเรื่องของกรรม คือกรรมดีที่ทำไว้นั่นเอง ดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า บุญเปรียบเสมือนมิตร เพราะว่ามิตรย่อมนำสิ่งดีมาให้ เพื่อนชั้นใด บุญหรือกรรมเมื่อให้ผล ก็ย่อมนำสิ่งดีๆต่างๆปกป้องคุ้มครองเรา ให้พ้นจากอันตราย และพบสิ่งที่ดีๆครับ กรรมนั้นเองที่จัดสรร เมื่อพูดถึงเทวดาประจำตัวที่กล่าวไปแล้ว ที่ได้ยกตัวอย่างว่าในชีวิตประจำวันในโลกมนุษย์ ก็ยังมีคนที่หวังดี คนที่คอยช่วยเหลือเรา เป็นมิตรกับเรา อันเนื่องมาจากกรรมดีที่ทำไว้ทำให้มีคนที่รักษาคุ้มครองเราในโลกมนุษย์ จะเห็นได้ว่าการจะมีคนที่คอยรักษาคุ้มครอง ก็จะต้องเป็นผลของกรรมดี คือกรรมดีที่ทำไว้ ซึ่งในโลกมนุษย์นี้ คนที่ทำดีเป็นผู้สะสมบุญมามากก็มีอยู่ ผลของบุญนั้นก็ต้องมีเทวดาที่รักษาคุ้มครอง บุคคลนั้น อันเกิดจากผลของบุญของบุคคลนั้นที่ทำไว้ครับ แต่ถามว่าจะต้องมีเทวดาประจำตัวที่คอยปกป้องรักษาคุ้มครองหรือไม่ คงไม่เช่นนั้นครับ เพราะต้องเป็นบุคคลที่สะสมบุญมามาก จึงจะมีเทวดาที่คอยรักษาคุ้มครอง เพราะเทวดาเขาก็มีกิจมาก มีการเล่นเป็นส่วนมาก ดังนั้น ผู้ที่จะมีการรักษาคุ้มครองจากเทวดา จะต้องเป็นผู้มีบุญ ขอยกตัวอย่างดังเช่นพระโพธิสัตว์ในอดีตชาติ ท่านก็มีเทวดารักษาคุ้มครอง ดังเช่นเรื่องพระมหาชนก ก็มีนางมณีเมขลา ผู้เป็นเทวดาคอยช่วยเหลือปกป้องคุ้มครอง เป็นประจำกับตัวพระโพธิสัตว์ หรือเรื่องสังขพราหมณ์ พระโพธิสัตว์ก็มีเทวดาคอยรักษาคุ้มครอง จะเห็นได้ว่าต้องเป็นผลบุญ และเป็นผู้มีบุญมาก จึงจะมีเทวดารักษา เพราะถ้าไม่มีบุญ จะมีเทวดาหรือบุคคลใดรักษาไม่ได้เลย จึงเป็นเรื่องของกรรมดีที่ทำไว้นั่นเอง พระโพธิสัตว์มีเทวดาคอยรักษา สังขพราหมณ์ จริยา ดังนั้นเทวดาประจำตัวที่คอยรักษาบุคคลใดบุคคลหนึ่งมีอยู่ ดังเช่นที่ผมเปรียบเทียบว่าแม้ในโลกนี้ก็มีคนที่คอยช่วยเหลือก็มีอยู่ อันเกิดจากกรรมดีทั้งหลาย แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีเทวดาประจำตัวรักษา เพราะไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องมีบุญมาก ผู้ที่สะสมบุญมามากเท่านั้น จึงจะมีคนที่คอยรักษา เพราะบุญของบุคคลนั้นทำมา ดังเช่นพระโพธิสัตว์ บุญไม่สาธารณะกับทุกคนที่ไม่ได้สะสมอุปนิสัย หรือความดีมา เพราะฉะนั้นการมีคนรักษามีเทวดาปกป้องคุ้มครอง ก็ไม่สาธารณะกับทุกคนเช่นกัน ทุกอย่างจึงเป็นเรื่องของกรรมและผลของกรรมจริงๆ ในการที่จะมีการรักษาไม่มีการรักษาบุคคลนั้น ดังนั้นเทวดาประจำตัวจึงไม่ใช่มีทุกคนที่จะมาปกป้องรักษา เพราะเทวดาก็ย่อมรักษาผู้ที่มีคุณธรรมสูง เป็นคนดีมีพระโพธิสัตว์เป็นต้น ที่สำคัญเป็นเรื่องของกรรมทั้งสิ้น แต่ข้อคิดที่สำคัญคือว่า หากเรามั่นคงในสัจจะแล้ว ไม่มีใครรักษาเราได้นอกจากกรรมของเราเอง เมื่อมีเหตุปัจจัย แม้มีเทวดาคอยรักษาอยู่ เทวดานั้นก็หลงลืม ที่จะไม่ได้ปกปักรักษาเรา เพราะอะไร เพราะกรรมไม่ดีให้ผลนั่นเอง ดังเช่นสังฆพราหมณ์ เรือแตก ตกทะเล ท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ ให้นางมณีเมขลา ที่ท้าวมหาราชทั้งสี่ ตั้งไว้ให้ดูแล แต่เจ็ดวันนั้นหลงลืมไม่ได้ดูพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์จึงต้องว่ายน้ำอยู่ในทะเลเจ็ดวัน นี่แสดงให้เห็นว่าหากกรรมไม่ดีให้ผล ใครก็ช่วยไม่ได้ แต่เมื่อกรรมดีให้ผลก็มีสิ่งดีๆคอยช่วยเหลือครับ ดังนั้นพุทธบริษัทจึงต้องมั่นคงในเรื่องของกรรม ไม่มีใครทำร้ายหรือรักษาเราได้นอกจากบุญและบาป ที่เป็นกรรมที่เราทำเอง จึงไม่ควรประมาทในอกุศลแม้เพียงเล็กน้อย และเจริญกุศลทุกๆประการ และอบรมปัญญาครับ สอง รูปของเหล่าเทวดานั้น มี ยี่สิบแปด รูป และมีมหาภูต เหมือน หรือแตกต่างกับมนุษย์อย่างไร รูปทั้งหมดมี ยี่สิบแปด รูป แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องมี ยี่สิบแปด รูปครับ อย่างเช่นมนุษย์ที่พิการ ไม่มีเพศเลย ก็ไม่มีภาวะรูปเลย ก็มีเพียง ยี่สิบเจ็ด รูปก็ได้ ส่วนถ้าใครเป็นผู้ชายก็มี ปุริสภาวะรูป รวมทั้งหมดเป็น ยี่สิบเจ็ด รูป ถ้าเป็นผู้หญิงก็มีอิทธิภาวะรูป แต่ไม่มีปุริสภาวะรูป ก็มี ยี่สิบเจ็ด รูปเช่นกัน ส่วนในภพภูมิที่เป็นเทวดา ก็เป็นโดยในเดียวกัน มี ยี่สิบเจ็ด รูป ถ้าเป็นเทพบุตรที่มีปุริสภาวะรูป แต่ไม่มีอิทธิภาวะรูป ถ้าเป็นเทพเทเทวดา ก็มี ยี่สิบเจ็ด รูป ที่ไม่มีปุริสภาวะรูป แต่มีอิทธิภาวะรูปครับ ซึ่งในความแตกต่างของรูปในมนุษย์กับสวรรค์นั้น ที่ประชุมรวมกัน อันบัญญัติว่าเป็นมนุษย์กับเทวดา ในความเป็นจริงการเกิดเป็นเทวดา เป็นภพภูมิที่เกิดจากกุศลที่ประณีตกว่ามนุษย์ เพราะฉะนั้นรูปที่เกิดจากกรรม ก็จึงประณีตกว่ามนุษย์ แม้จะมีรูปอย่างเดียวกัน แต่ความหยาบละเอียดต่างกัน เช่น จักขุปสาทรูป ที่เป็นรูปที่เกิดจากกรรม เทวดาย่อมละเอียด ประณีตผ่องใสกว่ามนุษย์ เพราะเกิดจากกรรมที่เป็นกุศลกรรมที่ประณีตกว่า ทำให้การมองเห็น การได้ไกลกว่าเดิมดีกว่า และรูปอื่นๆก็โดยในเช่นเดียวกันเช่น โสตปสาทรูป หากแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นรูปที่ละเอียดหรือหยาบอย่างไร รูปก็ยังเป็นรูปเสมอ คือเป็นสภาวะธรรมที่ไม่รู้อารมณ์ เหมือนกันทั้งเทวดาและมนุษย์ครับ
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องครูกลดนะครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ครับท่านผู้ฟังผมเชื่อเหลือเกินว่าหากท่านผู้ฟังอย่างเชื่อมั่นและยึดมั่นในความดี สิ่งดีๆย่อมจะเกิดกับตัวท่านทุกท่านแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้กระผมขอบคุณและสวัสดีครับ